ในพื้นที่ของจักรวาลที่เก้า คุริลินผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบถัดไปจากครึ่งแรกดูค่อนข้างสงบนิ่งทว่าความสงบนี้แฝงไว้ด้วยความกังวลแม้เขาจะเป็นคนสุขุมและเปี่ยมด้วยปัญญาจนผู้คนรอบข้างสัมผัสได้แต่ภายในใจของเขากลับรู้สึกตึงเครียดอยู่ไม่น้อยคุริลินพูดคุยกับเพื่อนๆของเขาเกี่ยวกับเรื่องราวของทัวร์นาเมนต์เล่าถึงศัตรูในอดีตที่เขาเคยต่อสู้มาก่อน ในจักรวาลที่แปดมีคูเลอร์ยืนอยู่ในอดีตคูเลอร์เคยเป็นศัตรูที่ร้ายกาจมากคุริลินกับเพื่อนๆต้องรวมพลังกันอย่างสุดความสามารถกว่าจะเอาชนะเขาได้ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาสับสนคือคูเลอร์กลับมีน้องชายชื่อฟรีเซอร์ที่พวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอย่างไรก็ตามพวกเขาก็มั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะฟรีเซอร์ได้แน่นอนศัตรูพวกนี้เลวร้ายเอาเรื่องเลยทีเดียวดีแล้วล่ะที่ฉันได้สู้กับซาวซ่าคุริลินคิดพร้อมก้มหน้าลงเล็กน้อยข้างเขาคือเทนจินฮังที่ยืนกอดอกอยู่ในใจของเทนจินฮังหวังว่าตัวเองจะได้สู้เร็วๆนี้จะเป็นใครก็ได้แต่ถ้าได้เจอกับหยำฉาก็คงจะน่าสนุกไม่น้อย เมื่อสายตาของทั้งคู่สบกันต่างก็ยิ้มออกมาเบาๆเพราะต่างคนต่างคิดถึงเรื่องเดียวกันถ้าได้สู้กันคงจะมันแน่แต่ถ้าไม่ใช่หยำฉาเทจินฮังก็ยังมีคู่ต่อสู้ที่น่าสนใจอีกหลายคนอย่างนักสู้เทคโนโลยีล้ำสมัยจากจักรวาลที่สิบเก้าแก๊งโบแจ็คและนาเมกยักษ์จากจักรวาลที่เจ็ดด้วยพละกำลังความอึดและทักษะการต่อสู้ของเขาเทจินฮังมั่นใจว่าเขาเหนือกว่านักสู้หลายคนในที่นี้แน่นอน โต๊ะอาหารก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินในที่สุดเป็นสัญญาณว่าอาหารกำลังจะมาแล้วยำฉาคุริลินเทจินฮังและชาวโลกคนอื่นๆก็พากันนั่งประจำที่ยำฉานั่งหัวโต๊ะและเปิดบทสนทนายอดมากเลยนะคุริลินที่สู้กับซาวซ่าได้แบบนั้นยำฉากล่าวกับเพื่อนเก่าคราวก่อนหมอนั่นทำเราลำบากสุดๆเลยขอบใจคุริลินตอบด้วยเสียงที่ดูมีอายุมากขึ้นเล็กน้อยแต่รอบหน้าฉันต้องเจอกับทาปิออนแล้วนะแย่หน่อยที่หมอนั่นยังไม่ได้สู้เลยฉันเลยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลย ยำฉาหันไปมองไคโอจินเทพเจ้าแห่งเทพเจ้าถ้าใครได้เจอกับหมอนั่นล่ะก็ต้องเป็นศึกหนักแน่ฉันรู้นะยำฉาเทจินฮังกล่าวพลางมองด้วยสายตาพร้อมรอยยิ้มนายเป็นพวกบ้าบิ่นชอบพุ่งเข้าใส่ศัตรูแบบไม่ยั้งพวกเราควรจะเก็บแรงเอาไว้บ้างนะเอาที่นายสบายใจเลยยำฉาตอบแต่ฉันไม่สู้แบบซุ่มเงียบหรอกนะฉันอยากเปล่งประกายให้สุดพูดแบบนี้แสดงว่านายคิดว่านายเก่งกว่าเทจินฮังละสิคุริลินแซวก็อาจจะนะยำฉาตอบยิ้มยิ้มเราก็ไม่ได้ซ้อมกันมานานแล้วนี่เทนจินฮังสวนฉันมีเซอร์ไพรส์ให้นายแน่นอนเออยำฉาพูดจริงๆฉันก็ไม่อยากจะต้องมาสู้กันเองเร็วเกินไปหรอกหรือแพ้ไวไปอีกถ้าเรายังอยู่ต่อได้ก็มีโอกาสมากขึ้นที่จักรวาลเราจะชนะ ไม่มีใครพูดอะไรอีกเรื่องนั้นก็จบลงตรงนั้นถ้าคูริลินชนะทาปิออนได้คู่ต่อไปเขาจะต้องเจอกับเซลล์แน่ๆและจากสิ่งที่เซลล์แสดงให้เห็นในแมตช์กับดาบูร่าบอกเลยว่ายากจะสู้ไหว จากนั้นอาจจะต้องเจอกับฟรีเซอร์แล้วก็เบจิต้าเบจิต้าเอาชนะคู่ต่อสู้ร่างยักษ์ของตัวเองแบบขาดลอยเลยด้วยซ้ำฉันสังเกตว่าหลายคนมีร่างจากต่างจักรวาลที่เหมือนกันเลยนะยำฉาพูดขึ้นเหมือนทรังจากจักรวาลที่สิบสองไงหน้าตาเป๊ะเลยกับของพวกเราเทนชินฮังเสริม ยังมีทรังอีกคนในจักรวาลที่สิบหกกับสิบแปดด้วยนะคุริลินพูดคิดว่าเป็นลูกของบลูมาทุกคนเลยไหมไม่น่าแปลกใจหรอกต้องลองไปถามดูยำฉาตอบบีเดลก็มีในจักรวาลที่สิบหกกับสิบแปดนะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยคุริลินพูดต่อไม่รู้เหมือนกันว่านางจะได้สู้ไหมยำฉาว่าฉันก็สงสัยนะไอ้ไซย่าจากจักรวาลที่สิบแปดที่เข้ามาทักฉันหลังแข่งจบนะท่าทางเป็นมิตรเกินจะเป็นไซย่าเลยขณะนั้นเองวาก้าก็นำเครื่องดื่มหลายชนิดมาเสิร์ฟบนโต๊ะยาวสามนักสู้หลักเริ่มลงมือกินด้วยตะเกียบส่วนคนอื่นๆก็ใช้ส้อมกับช้อนตามถนัดพวกเราก็เปลี่ยนนิสัยได้เหมือนกันนะรู้สึกเหมือนเมื่อวานนี้เองที่เทจินฮังยังเป็นไอ้ตัวแสบอยู่เลยยำฉาพูดขึ้นเทจินฮังไม่ตอบแค่ยิ้มแล้วดื่มหมดแก้วว่าแต่ทรังจากจักรวาลเรากับจักรวาลที่สิบสองนี่คล้ายกันจริงๆเฮ้คุริลินพูดต่อยำฉาเงียบไปชั่วครู่เขารู้ว่าคุริลินจะพูดไปทางไหนทรังจากจักรวาลที่เก้ากับจักรวาลที่สิบสองนั้นเหมือนกันมากเหมือนพี่น้องที่มีชื่อเดียวกันก่อนเริ่มการแข่งขันตัวเขากับเพื่อนๆก็เคยได้พบทรังจากจักรวาลที่สิบสองมาก่อนแล้วและหมอนั่นก็ยืนยันว่าเขาเป็นลูกของบลูมาเหมือนกันหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เห็นเขาเอาชนะคูเลอร์ได้อย่างง่ายดายตอนที่ทรังจากจักรวาลที่สิบสองแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าฉันตกใจเลยนะหมอนั่นดูสุภาพมากแต่กลับเป็นหนึ่งในไซย่าที่โหดร้ายพวกนั้นเทจินฮังพูดขึ้น ย้ำช้าหันไปมองเทจินฮังโดยสีหน้าประหลาดใจขณะที่คุริลินเริ่มหัวเราะแต่ก็สำลักข้าวแทนจนกลายเป็นไอเสียงดังทันใดนั้นย้ำฉาก็กำหมัดแน่นกัดฟันแนบกรามอย่างโกรธเกรี้ยวถ้าพวกไซย่าพวกนั้นมันขืนใจบลูมาฉันจะฆ่ามันจะผิดกฎก็ช่างหัวมันย้ำฉาตะโกนเสียงดังใจเย็นสิย้ำฉาใจเย็นๆคุริลินรีบปลอบถ้าบลูมากับไซย่าคนนั้นชอบกันเองล่ะบลูมาเองก็เปิดใจให้ใครก็ได้เธอมีหัวใจที่กว้างใหญ่อยู่เบื้องหลังคู่นั้นที่ใหญ่พอกันนะ แขกๆเสียงจากข้างๆอาจารย์เต่าอะไรน่ะทรังสำลักข้าวหรือเปล่าช่วยหยุดพูดเรื่องไร้สาระได้ไหมครับอาจารย์คุริลินทรังพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆยังไงสิ่งที่เกิดในจักรวาลอื่นก็ไม่ใช่เรื่องของเรานี่ครับใช่อย่าพูดถึงเลยจะดีกว่าบีเดลที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทรังเสริมพร้อมคิดถึงสีหน้าของตัวเธออีกคนในจักรวาลที่สิบหกตอนที่ลูกสาวของเธอเสียชีวิต คุริลินเข้าใจทันทีและกลับมาทำหน้าจริงจัง พวกเขานั่งกินกันเงียบๆจนบทสนทนาเปลี่ยนไปสู่อีกหัวข้อหนึ่ง พวกนายคิดว่าบาบิดี้มันจะร่วมแข่งในทัวร์นาเมนต์ด้วยไหม เทจินฮังถาม คงไม่เสี่ยงอะไรหรอก คุริลินตอบนิ่งๆ ขณะที่หยำฉาก็พยักหน้า เทจินฮังเริ่มมองไปที่บาบิดี้พร้อมสังเกตเซลล์ด้วย ตอนที่สู้กับดาบูราเซลล์ใช้หมัดแสงอาทิตย์ได้ด้วย เขารู้ได้ไง หมอนั่นรู้ท่าไม้ตายอื่นๆที่เทจินฮังคิดค้นไว้ด้วยหรือเปล่า คำถามเหล่านี้เกิดขึ้นในใจนักสู้หลายคน เด็กสาวที่ถูกโบแจ็คฆ่าก็รู้พลังคลื่นเต่าท่าประจำของอาจารย์มุเทนโรชิ และตอนนี้คุริลินเองก็ใช้มัน เทจินฮังหันไปมองทางขวาจักรวาลที่สิบยังว่างเปล่า แต่การแข่งขันของคู่นั้นยังไม่เริ่ม นั่นแปลว่าหยำฉาอาจได้ผ่านรอบแรกโดยไม่ต้องสู้เลยก็ได้เขาเลื่อนสายตาไปทางจักรวาลที่สิบเอ็ดมองเห็นบาบิดี้กำลังควบคุมบูอยู่บาบิดี้กับบูนั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกันขณะที่ดาบูร่ากำลังนอนเจ็บใกล้ตายอยู่กับพื้นจอมเวทไม่แม้แต่จะสนใจลูกน้องของตัวเองแพ้แล้วก็สมควรรับกรรมถ้าตายไปเลยแต่แรกก็คงจะดีกว่าส่วนบูกลับร่าเริงราวกับเด็กๆด้วยจิตใจที่ใสซื่อเขาเปลี่ยนอาหารทั้งหมดเป็นขนมหวานเหมือนกับบูจากจักรวาลที่สี่ไม่มีพิษ ไม่ใช่แค่อาหารของตัวเองเท่านั้นแม้แต่อาหารของบาบิดี้ก็โดนเปลี่ยนหมดแน่นอนบาบิดี้เกลียดมันมากต่อให้สั่งยังไงบูก็ไม่ฟังสุดท้ายอาหารทั้งโต๊ะก็กลายเป็นภูเขาขนมและเจ้าตัวก็ยัดใส่ปากด้วยความสุขล้นปรี บาบิดี้พยายามใช้พลังหยุดบูแต่บูอ้วนตนนี้แข็งแกร่งเกินไปสุดท้ายเขาก็ต้องใช้ประโยคที่ตัวเองเกลียดที่สุด หยุดเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นฉันจะเปลี่ยนแกให้กลายเป็นดักแด้บาบิดี้ตะโกนลั่นบูก็สงบลงในทันทีเขาไม่กินอะไรอีกเลยแต่กลับทำหน้าบึ้งตีหน้ายู่กอดอกแล้วหน้าแดงด้วยความโกรธเหมือนเด็กเอาแต่ใจสุดๆพฤติกรรมของบูทำให้ทรังจากจักรวาลที่สิบสองรู้สึกขบขันเขานั่งกินอาหารของตัวเองไปเรื่อยๆอย่างสงบส่วนหมายเลขสิบหกก็เงียบเช่นเคยกอดอกหลับตาเหมือนกับคนหลับเขาไม่ได้เกลียดการมีอยู่ของหุ่นยนต์ตัวนี้แต่ในใจลึกๆเขาอยากจะไปร่วมโต๊ะกับเพื่อนๆจากจักรวาลที่สิบหกหรือสิบแปดมากกว่าที่นั่นมีโกคูและพ่อของเขาเบจิต้าแม้ว่าเบจิโต้จะให้ความรู้สึกต่างจากคนทั้งสองมากก็ตามทรังตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไปกินของหวานกับเพื่อนๆจากจักรวาลที่สิบแปดถ้าพวกเขายอมให้เขานั่งด้วยแน่นอนทรังรู้ว่าพวกเขาไม่มีทางปฏิเสธที่นั่งของเขาแน่นอน การต่อสู้ถัดไปของเขาคือการเจอกับพ่อของเขาเอง การประลองจริงๆ ครั้งสุดท้ายของพวกเขาคือในห้องกาลเวลาก่อนศึกเซลล์ ตอนนี้ทรังอายุมากขึ้นมาอีก สิบ ปี ขณะที่พ่อของเขาก็มากขึ้นกว่า ยี่สิบ ปี แล้วตอนนี้จะเก่งขึ้นแค่ไหนกันนะ ทรังยังมีไพ่ลับบางอย่างซ่อนไว้ แถมเขายังคิดถึงโกฮังอีกด้วย การได้กลับไปเผชิญหน้ากับอาจารย์เก่าและพ่อของตัวเองอีกครั้งก็คงจะรู้สึกดีไม่น้อย แต่มันคงยังไม่ใช่เวลาที่จะเข้าไปทักเพื่อนๆจากจักรวาลที่ สิบหก เพราะตอนนี้โกฮังเพิ่งสูญเสียลูกสาวของเขาไป ทรังจึงตัดสินใจเดินอ้อมไปยังจักรวาลที่ สิบแปด โดยไม่หยุดเพื่อไปหามิตรภาพอีกครั้ง